ไอริสใช่ปะ
Iris? Like your eyeball? Or is it like iris? Can I say iris?
ฮัลโหลดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพูดถึงสมาชิกใหม่ใน Hololive ผมไม่รู้ว่าคนอื่นคิดเห็นยังไงนะครับเอาเป็นว่าลองคอมเมนต์มาดูด้วยกันครับแต่ส่วนตัวในความคิดของผมที่พุ่งเข้ามาในหัวเลยตอนรู้ว่าเป็นสมาชิกใหม่คือจะรอดเหรอจะรอดจากความกาวอย่างนั้นเหรอถึงจะบอกว่าไอริสใช่ปะ
Iris? Like your eyeball? Or is it like iris? Can I say iris? Oh, yeah, but <laughs>
It is not Iris. It is not Iris.
Iris.
นั่นแหละถึงจะเป็นเน้นไปทางแนวสายร้องเพลงก็เถอะแต่ดูสมาชิกคนอื่นใน Hololive สิแต่ละคน คือผมก็อาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอะไรเพราะผมก็แทบจะไม่ค่อยได้ดูคลิป Hololive สักเท่าไหร่
あらあら、マザファカ。 Good morning, motherfuckers.
นิดเดียวนิดเดียวจริงๆในใจก็เลยคิดว่าจะรอดสักกี่เดือนกันเชียว แล้วที่ว่าเป็นความหวังนี่หลายคนก็บอกว่าคงจะหมายถึงความหวังความฝันของยาโก้ผมว่าไม่มั้ง ยาโก้นี่หมดหวังไปนานแล้วล่ะแค่ว่าจะเจ็บปวดมากขึ้นหรือ เท่าเดิมแค่นั้นแหละถึงแม้บุคคลในตำนานที่เป็นพ่อค้ายาอันดับหนึ่งของ Hololive จะ ไม่อยู่แล้วอย่างบุคคลซีก็เถอะนะ แต่คนที่ติดกาวไปแล้วล่ะ จะเป็นยังไงผมว่าบุคคลเหล่านั้นก็แพร่เชื้อได้อยู่นะโดยเฉพาะวัตสันนี่ดูสุ่มเสี่ยงมากเลยนะคือจากทรงดูแล้วเดือนเดียวก็โดนล้างสมองแล้วมั้งประเดิมเปิดตัวก็ลืมเปิดไมค์ไป3เทคเลยเนี่ยจะได้เห็นแบบนี้แล้วคุณคิดว่าจะรอดอย่างนั้นเหรอ แค่ช้าหรือเร็วแค่นั้นแหละ แล้วที่มีคนบอกว่าไอริสเป็นลูกของคานาตะกับโทวะนี่
I am not Kanata Senpai's or Towa Senpai's child. I know they're both.
เพราะอะไรคุณถึงคิดอย่างนั้นล่ะในเมื่อไอริสมีธีมเป็นลูกครึ่งปีศาจกับนางฟ้าใช่ไหมใช่ไหม แต่โทวะเป็นปีศาจแล้วคานาตะนี่เป็นกอริลลานะ
It hurt! Come on, hit me!
อยู่ดีก็รู้สึกตัวร้อนๆเอาเป็นว่าก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงโดยรวมตอนนี้ก็ดูน่ารักดีครับถึงแม้เวลาโกรธจะดูน่ากลัวมากๆเลย
Rar. Rar.
ให้ตายสิเกือบหัวใจวายตาย ก็ดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นความหวังให้ยาโก้ได้จริงๆหรือเปล่า หรือจะเดินทางเข้าร่วมกับบุคคลซีในตำนานกันใช่สมาชิกใหม่ใน Hololive EN นี่ไม่ใช่รุ่นใหม่นะน่าจะเป็นรุ่นเสริมจากสมาชิกเดิมก็ดูเข้ากับธีมคนอื่นดีเนี่ยออกแฟนตาซี ก็แค่นี้แหละที่จะพูดนะแล้วก็คือถ้าใครดูช่องน้องเขานี่ก็ ควรที่จะทำตัวดีๆหน่อยนะครับคือก็เพิ่งจะมาใหม่เนาะผมก็ไม่อยากให้ใครจากไปเพราะกับความเศร้าหรอกนะมันไม่คุ้มกับอารมณ์ชั่ววูบของเราแล้วทำให้คนอื่นเสียใจหรอกเราเลือกดูได้ว่าเราจะดู ใครช่องไหนหรืออะไรเหมือนกับช่องของผมเนี่ยโคตรจะไร้จุดยืนและสาระคุณภาพก็ค่อนข้างจะกากเพราะงั้นไม่ชอบก็อย่าฝืนเลยครับเสียสุขภาพจิตทั้งคู่เลยครับหาสิ่งที่ชอบดูดีกว่าถ้าอยากจะแนะนำก็โอเคนะผมหมายถึงผมนะคนอื่นยังไงผมก็ไม่รู้หรอกแต่ก็อยากให้ใช้คำที่สุภาพนะหลายคนเขาก็พร้อมจะรับฟังแหละมั้งยกเว้นบางคนหรือเขาอ่านแล้วเขาไม่เข้าใจหรืออ่านไม่ออกคนละภาษาอะไรก็ว่าไปเอาเป็นว่าอย่าบูลลี่กันก็พอครับเอ๊ะเดี๋ยว ที่บอกคานาตะเป็นกอริลลากับลูเชียเป็นเขียงนี่บูลลี่ใช่ปะ
I accept.